เขาทบทวนหัวใจตัวเองดีแล้ว จึงรู้ว่าอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีน Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Sun พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนจริงใจนะคะ ตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้น ปากกับใจตรงกันนะคะ เปิดเผย ไม่ชอบความเงียบ ไม่ชอบความมืดมน ไม่ชอบอะไรที่อึมครึมหาความกระจ่างไม่ได้ หาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะมีความห่างไกล มีการเงียบหาย หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่ชัดแจ้ง ไม่ชัดเจน ขุ่นมัวในหัวใจ อยากได้คำตอบ อยากหาคำตอบ อยากได้คำอธิบายนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ คนที่ทบทวนหัวใจตัวเองแล้วนะคะ คนที่คุณอยากรู้หัวใจของเขา อยากรู้ความรู้สึกของเขา เขาจะเป็นใคร สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมนะคะ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนที่ทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกไม่ชัดเจน ไม่เคลียร์ อาจจะชอบเข้าสังคม ติดปาร์ตี้นะคะ ติดเพื่อนติดฝูง มีเวลาให้คุณน้อย สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตัวเขาอาจจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ทำให้คุณยังคงลังเลอยู่นั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความพยายามอดทนนะคะ มองโลกในแง่ดี คอยให้กำลังใจคุณนะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจสามารถหัวเราะได้ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ทำให้คุณมีน้ำตาร้องไห้นะคะ ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ติดเพื่อนติดฝูง ติดเที่ยว ยังคงติดปาร์ตี้ ไม่พร้อมที่จะหยุดสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว ไม่พร้อมที่จะชัดเจนก่อนหน้านี้นะคะ เป็นทั้งคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ แล้วก็คนที่ทำให้คุณมีน้ำตานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ หากว่าในความสัมพันธ์มีการนิ่งๆเงียบๆนะคะ หรือว่าให้เวลากันและกันได้หาคำตอบ ได้ทบทวนหัวใจของตัวเองนะคะ เขาทบทวนตัวเองแล้ว เขาได้คำตอบอะไรนะคะ คำตอบที่เขาได้ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคืออะไรนะคะ The Hierophant เป็นผู้ใหญ่ใจดีใจเย็นมีเหตุผล นิ่งๆเงียบๆนะคะ จากสายปาร์ตี้ จากสายที่เอาแต่ความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง อาจจะนึกถึงใจคุณนะคะ ก็คือ มองต่างมุม มองในมุมของคุณ นึกถึงใจคุณนั่นเองนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น ขยัน ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน โฟกัสที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองด้วยนะคะ พลังงานของคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ สายเฮฮาปาร์ตี้แทบจะไม่มีเวลาในการพักผ่อนดูแลตัวเองนะคะ ก็จะนิ่งมากขึ้นนะคะ มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ปฏิเสธคนได้นะคะ หัดปฏิเสธคนได้ก่อนหน้านี้ใครชวนไปไหนก็อาจจะไปปฏิเสธไม่เป็น แต่ว่าพลังงานของ2ใบที่ขึ้นมานี่ก็คือจะปฏิเสธเป็นแล้วนั่นเองนะคะ ปิดกั้นนะคะ ปิดโอกาสคนอื่นที่ไม่จำเป็นนะคะ ออกไปจากชีวิตบ้างนั่นเอง คืนดีนะคะ ง้อนะคะ ปรับปรุงตัวเอง ดูแลเทคแคร์ มีเวลาให้กับคนรักมากขึ้นนั่นเองนะคะ ให้ความสำคัญกับคนที่รัก คนที่อยู่ในใจมากกว่าที่จะให้ความสำคัญให้เวลากับคนอื่นนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจนะคะ หลังจากที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ มีความเงียบงันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ให้เวลากันและกันได้คิดได้ทบทวนนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่าอยากไปด้วยกันต่อไหม หรือว่าจะไปด้วยกันได้ต่อหรือเปล่า เขาอยากมีอิสระไหม เขาอยากไปทำอะไรในที่ที่เขาอยากไป หรือว่าทำในสิ่งที่เขาอยากทำไหม หรือว่าเขาอยากมีคุณอยู่ต่อไปในชีวิตของเขาหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เขาได้ทบทวนหัวใจตัวเองนะคะ คนทะเลทลายนะคะ คนเพื่อนเยอะ ปาร์ตี้จัดคนนี้นะคะ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เขาทบทวนหัวใจตัวเองแล้ว เขาจะ หัดปฏิเสธคนอื่นให้เป็นนะคะ แล้วก็มีเวลาให้กับคุณมากขึ้น จัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะคะ โฟกัสที่หน้าที่การงาน เลิกงานแล้วกลับบ้านนะคะ ให้เวลาคุณมากกว่าที่เคยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่คิดได้มากขึ้น นึกถึงใจคุณมากขึ้น พยายามจะมองในมุมของคุณ เขาจะรู้สึกยังไงหากว่าคุณทำแบบเดียวกันกับเขาบ้าง จะหัดเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจคุณมาใส่ใจของเขามากขึ้น ดูแลเทคแคร์ใส่ใจคุณมากขึ้น แล้วก็หัดปฏิเสธคนอื่นให้เป็นนั่นเองนะคะ